สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเททองหล่อพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร เวลา 13:35 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายบุรพกษัตริย์และบุรพาจารย์ และทรงเททองหล่อพระพุทธรูปประจำพระชนมวารปางถวายเนตรเนื้อเงินขนาดความสูงตั้งแต่ฐานถึงยอดพระเกศ 18.5 นิ้ว ซึ่งทรงจัดสร้างไว้สำหรับอัญเชิญมาในพิธีทรงบำเพ็ญพระกุศลตามวาระโอกาสสำคัญต่างๆภายในวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในโอกาสนี้ทรงอธิษฐานจิตปูชนียมงคลซึ่งทางวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจัดสร้างขึ้นเพื่อนำรายได้สมทบทุนการจัดสร้างสถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราชอัมพรมหาเถระคลองเก้าตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ที่จัดสร้างขึ้นในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในปี 2566 และเฉลิมฉลอง 150 ปีแห่งการสถาปนาวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม 22 มกราคม 2563 และสร้างศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่อันเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตไม่เบียดเบียนธรรมชาติ ประกอบไปด้วยชุดเหรียญพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณอัมพรมหาเถระสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อนวโลหะจำนวน300ชุดสำหรับผู้บริจาค 90,000 บาท และชุดมงคลบพิตรจำนวน 3,000 ชุดสำหรับผู้บริจาค 3,000 บาทประกอบด้วยเหรียญพระพุทธอังคีรสชุบทองพระหูยานจปรชุบทองเหรียญหลวงพ่อนาคชุบทอง พระผงรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณอัมพรมหาเถระสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกปัดทองโดยทุกรายการมีโค้ดเลข 9 ด้านหลัง โดยผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนสามารถแสดงความจำนงได้ทางกล่องข้อความ Facebook Page สมโภช150 ปีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2564 ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูพานอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 1,000 ผืนไปมอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวด้วยทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบภัยหนาวและเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนาวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานและได้มอบแก่นายอำเภอภูพานนายอำเภอกุดบากและนายอำเภอโคกศรีสุพรรณ ซึ่งจะได้เชิญไปมอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวประกอบด้วยผู้สูงอายุคนพิการผู้มีรายได้น้อยและผู้ประสบความเดือดร้อนในพื้นที่ต่อไป นอกจากนี้ยังได้มอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอภูพาน ทั้งนี้จังหวัดสกลนครได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากสาธารณรัฐประชาชนจีนปกคลุมตอนบนส่งผลให้มีอากาศหนาวเย็นทั่วทุกพื้นที่เป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะปีนี้มีอากาศหนาวติดต่อกันเป็นเวลานานมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสียสละอุทิศตนเพื่อส่วนรวมพร้อมใจบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองในภาวะขาดแคลน ที่เขตพระราชฐานในพระองค์ราชวิถีเขตดุสิตข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมายึดถือปฏิบัติด้วยทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารเป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีเสียสละอุทิศตนทำความดีเพื่อส่วนรวมและตอบแทนบุญคุณแผ่นดินโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนต่างพร้อมใจกันร่วมบริจาคโลหิตเป็นวันที่ 5 เพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองในภาวะขาดแคลนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ทำให้มีผู้บริจาคโลหิตลดลงส่งผลให้โลหิตสำรองมีจำนวนไม่เพียงพอกับความต้องการในการใช้รักษาพยาบาลของโรงพยาบาลต่างๆโดยวันนี้โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศเป็นหน่วยที่เข้ามารับบริจาคโลหิต มีข้าราชบริพารผ่านการคัดกรองร่วมบริจาคโลหิตได้จำนวน 115 คนได้โลหิตจำนวน 51,750 ซีซี ในการบริจาคโลหิตของหน่วยราชการในพระองค์ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่เจ้าหน้าที่และผู้บริจาคและส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยไปยังโรงพยาบาลเพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยต่อไป แล้วตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 22 มกราคม 2564 รวม 5 วันมีผู้บริจาคโลหิตรวมจำนวน 811 คนได้โลหิตจำนวนรวม 349,600 ซีซี ผู้แทนหน่วยงานต่างๆตลอดจนประชาชนทั่วไปร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปนำจากการดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายที่หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยความจงรักภักดีพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยที่แข็งแรงอาทิ มหาวิทยาลัยนเรศวรครอบครัวตั้งคารวะคุณผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก มูลนิธิสิรินธรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ราชสกุลเกษมศรีราชสกุลหัสดินสมาคมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียกลุ่มพัฒนาสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์กรมการพัฒนาชุมชน กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 11 สมาคมพุทธบริษัทไทยจีนประชาสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาผู้บริหารสถาบันพระปกเกล้าและคณะนักศึกษาหลักสูตรการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชนรุ่นที่ 19 สถาบันพระปกเกล้าและบริษัท AdX Matching จำกัด ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และที่อาคารสิริคุณากรสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดพิธีลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณวราวิทย์ผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ